วิธีการรีเซ็ตกล่อง AIS PLAYBOX สามารถทำได้ง่ายๆ แปด ขั้นตอนด้วยตัวคุณเอง มีวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กดปุ่ม Home สัญลักษณ์รูปบ้านที่ Remote ของคุณ สอง เลื่อนลงมาที่เมนูตั้งค่า บริเวณด้านล่างของแถบเมนู สาม เลือกเมนูขั้นสูง สี่ เลื่อนลงมาเลือกการสำรองข้อมูลและการรีเซ็ต ห้า กดรีเซ็ตข้อมูลเป็นค่าเริ่มต้น หก เลือกรีเซ็ตโทรศัพท์ จากนั้นกดที่ปุ่มลบทุกอย่าง เจ็ด ระบบจะทำการรีเซ็ตข้อมูลประมาณ หนึ่ง นาที แปด จากนั้นขึ้นหน้าจอแสดงโลโก้ AIS Play และขึ้นให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต พร้อมปุ่มการตั้งค่า กรณีที่เชื่อมต่อผ่านสายแลน ให้รอโหลดสักครู่ เพื่อเข้าสู่หน้าจอหลักพร้อมใช้งาน สำหรับการเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ Wi-Fi ให้เข้าไปตั้งค่าเชื่อมต่อ เลือกชื่อ Wi-Fi และระบุรหัสผ่านก่อน เพื่อเริ่มต้นใช้งาน หมายเหตุ หากมีการใช้งาน Netflix Viu วี ที วี จะต้องกรอกข้อมูลบัญชีผู้ใช้งาน เพื่อ Sign in ใช้งานใหม่อีกครั้ง เพียงเท่านี้ คุณก็สามารถรีเซ็ตกล่อง AIS Play ได้ด้วยตัวคุณเองแล้ว